Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันคล้ายวันเกิด น้อง อะไรคะ
ปุญญนุช
ปุญญนุชซาซุมหรือน้องอิมอิม
ซาซูม
เอาเป่าเค้กสิลูก เป่าเค้ก
อ่ะเป่าเป่าเค้กแล้วเป่าเป่าเป่า
เป่าเค้กหน่อย เป่าเค้กหน่อยลูก เป่าแรงๆลูก เป่าแรงๆ ไปใกล้ๆลูก ไปใกล้ๆ โอเค
โอเค
ครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ วันนี้ท่านประธานสท จังหวัดขอนแก่นท่านดรแพทย์สังคมวิทยาซาซุมนะครับ มา เลี้ยงนะครับ วันคล้ายวันเกิด หรือฉลองวันเกิดให้ลูกสาวของท่านนะครับ นี่น้องปุญญนุชซาซุมนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงโตขึ้นก็ ให้เรียนเก่งๆ หรืออยากจะเป็นอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา Happy Birthday ครับ สวัสดีครับจาก JOE NEWS ครับผม ขอขอบพระคุณครับ
เออยุ สีสุพรรณ
ครับ พิกัด
ยุสี
โรงแรมศรีสุพรรณนะครับ นี่ก็
อยู่ไสอยู่ไหนอยู่ไหน
บันทึกไว้เป็นความทรงจำให้
บ่ห้องไอ้
หลานไว้ดู
ห้องเอียงล่ะห้องส่วนตัวน่ะ
ใน อนาคตนะครับ ก็ ภายภาคหน้านะครับ ก็
เออห้อง VIP
สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องอิมอิมมองกล้องหน่อยค่ะ
ข้อมูลลงมาครับข้อมูลลงมา
มองกล้องหน่อยนะคะ นี่คือน่ารักน่าชังนะครับ
เดี๋ยวพาลูกร้องเพลงเดี๋ยวก็ไปกินที่บ้านครับผมซื้อไอ้ปลาเค็มปลาแดงมาไปกินับ้านก็ได้เดี๋ยวโทรหา
ขอขอบพระคุณครับสวัสดีคร บ